สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับก็ใช่แล้วนะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะผมก็มีน้ำโค้กกับน้ำโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับผมก็คือแบบมันแบบแพ็คคู่มากับมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกไงอ่ะให้ดูใกล้ๆกันนะนี่ครับก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบน้ำโค้กธรรมดานะฮะกับ น้ำโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกดูดูซิเป็นยังไงอันนี้ก็โคคาโคล่าแต่ว่าอันนี้เป็นโคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกมันจะเป็นยังไงแตกต่างกันอย่างไรผมไม่ได้มีแค่โคลายี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะฮะมาเปรียบเทียบให้ดูแต่ผมมีทุกยี่ห้อในเซเว่นเลยไปดูกัน โอเคครับถึงเวลาแล้วเดี๋ยวอันดับแรกนะฮะเราจะมาทำการแกะกล่องเจ้าอ่ามาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกบวกอ่าโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกกันนะครับผมจะเรียกมันอย่างนั้นแล้วกันเนาะก็กล่องนี้นะฮะผมได้มาในราคาไม่ถึงร้อยนะครับประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเจ็ดสิบเก้าได้มั้งผมจำไม่ได้นะฮะโอเคมาเปิดดูกันเลยนะฮะว่าด้านในมันมีอะไรนะครับอ่าเปิดออกมาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะผมก็จะทำการอ่าดึงออกมาเลยนะครับ อ่าอ๋ออ๋ออ๋อนี่มันเปิดอย่างนี้นะฮะอ่าเปิดออกมา แล้วจากนั้นก็อ๋อเห็นน้ำโค้กเลยครับเนี่ยเนี่ยครับน้ำโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับแพ็คคู่กันมาแบบนี้เลยถามว่าเจ้ากระป๋องนี้มันต่างจากเจ้ากระป๋องนี้ยังไงนะฮะก็คือกระป๋องนี้สีแดงนะกระป๋องนี้สีดำ <laughs> ไม่หรอกเออแต่พอผมเอามาวางชิดกันแล้วนะผมรู้สึกว่ากระป๋องจะแบบแทบจะไซส์เดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าแบบโค้กจะแบบสูงกว่านิดนึงนะคือแบบเซนนึงอ่ะเออนิดนึงอะครับเออแบบมันจะสูงกว่ากันนิดนึงนะคือเอามาวางเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะฮะคือกระป๋องมันแทบจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมครับอ่าตรงข้างบนเนี่ยครับรู้สึกว่าอย่างที่ผมว่าไหมครับแบบโค้กมันจะเลยขึ้นมานิดนึงนะฮะประมาณเซนนึงได้หรือครึ่งเซนได้นะครับแบบมันจะสูงกว่ากันนิดนึงนะครับเพราะเพราะไม่งั้นแบบกระป๋องแทบจะเท่ากันเลยนะเออดูจากไกลๆนี่แบบกระป๋องเท่ากันเลยแหละนะครับแต่มาดูด้านหลังนะฮะทั้งสองก็เขียนว่าสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรเท่ากันนะครับเนี่ยอันนี้ก็เขียนว่าสามร้อยยี่สิบห้านะแล้วถ้าถามผมนะครับว่าเจ้ามาม่าที่ให้มากับกล่องนี้เนี่ยมันต่างจากมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกกล่องอื่นไหมก็เท่าที่ผมดูนะ มันเหมือนกันเลยก็คือมันอันเดียวกันนั่นแหละครับก็แค่มันแถมไอ้เจ้าอ่าโคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกมาแค่นั้นนะฮะเออผมว่าก็แค่นั้นจริงๆนะครับนอกนั้นสองอันนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะฮะไม่ใช่แค่โค้กครับที่จะมากินเปรียบเทียบให้ดูในวันนี้นะฮะเพื่อเป็นเครื่องหมายว่าโค้กไม่ได้จ่ายนะครับ <laughs> นะก็ใช่แล้วครับผมก็มีเป๊ปซี่ด้วยนะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกมีอ่า เอส นะครับโคลานะฮะแล้วก็มีบิ๊กโคลาด้วยนะฮะซึ่งอ่าก็เป็นโคลาเหมือนกันหมดเลยแหละเนาะแต่คนละแบรนด์เท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวมากินเพื่อดูความแตกต่างของมันกันนะครับว่าจะแตกต่างจากเจ้านี้สักเท่าไหร่กันโอเคผมก็จะย้ายของที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะฮะมาไว้ข้างนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะมา วี เอส กับอ่าโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกนะดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมอยากลองแล้วนะเออจริงๆนะครับอ่ะอันดับแรกนะเราทำการเปิดฝาเลยเนาะ นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดอ่ะเปิดอีกนี่โอ้โหคือแบบลมแรงเท่ากันนะเวลาเปิดเนี้ย นี่โอ้โหแรงอันนี้ก็แรงเท่ากันอ่ะไหนดูขวดนี้สิอันนี้แบบผมไม่เห็นแบบเป็นกระป๋องนะครับผมเลยเอาเป็นแบบขวดมาแหละเนาะนะครับอ่ะเปิดขวดนี้ด้วย อ่าโอเค โอเคเรามาเริ่มจากอะไรก่อนดีฮะเริ่มจากโค้กแล้วกันเนาะกินอันนี้ก่อนนะฮะเราค่อยไปกินนี้ดูซิว่าความต่างจะเป็นยังไง อืม ก็น้ำโค้กปกติอะนะ มาลองกินดู โอ้โอ้โอ้น้ำตาไหลอ่าคือแบบเวลากินเข้าไปนะครับ เหมือนพริกมันลงไปในคอทุกคนแบบโอ้ทุกคนน้ำตาผมไหลเลยนะ ก็คือแบบเมื่อกี้ผมกินเข้าไปนะฮะ เหมือนพริกมันลงไปในคอนะครับ ผมเลยสะอึกนะฮะ เออเอาใหม่เอาใหม่ อือหือ โอ้คือแบบกลิ่นพริกมันขึ้นจมูกเลยอะครับทุกคนแล้วแบบเออรสชาติมันออกแบบโคราชแบบนี้แหละ แต่ว่าแบบมันจะมีแบบ คล้ายๆกับเอาน้ำโค้กไปผสมพริกอะครับเออเคยกินไหมแบบนั้นนะ <laughs> โอเคต่อไปลองน้ำเป๊ปซี่กันนะ อืม อืมเป๊ปซี่ก็รสชาติคล้ายๆกับโค้กนะฮะแต่ไม่เหมือนกันนะครับเออ ลองกินดูผมค่อยๆกินนะครับ กินแรงไม่ได้ โอ้กินทีไรผมไอทุกทีเลยทุกคนแบบ อ่าแบบพริกมันลงคอแล้วขึ้นจมูกไปพร้อมๆกันนะคือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะคือแบบโอ้มันเผ็ดมากเผ็ดไปถึงลำคอเลยตอนนี้โอเคลองต่อไปลองน้ำเอสนะครับผม อืม อืม อันนี้ก็รสชาติหวานแปลกๆออกไปจากอันนี้นะอืมคือแบบรสชาติไม่เหมือนกันนะฮะแต่เป็นโคลาเหมือนกันเข้าใจไหมเออเอาลองกินนะผมจะไม่หายใจนะครับเพราะแบบโอเค อือหือ โอ้โหแบบโอ้โหทุกคนกินนิดเดียวเองอะคือแบบมันเผ็ดไปถึงลำคอแล้วแบบเผ็ดออกจมูกด้วยอะคือแบบอ๋ออยากลองอะไรแบบนี้นะครับเออ อ่ะลองนี้ดูนะโอเค อือหือ เออบิ๊กโคล่านี้มันออกหวานๆคล้ายๆกับน้ำแดงนะอันนี้ผมรู้สึกเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเออมันออกหวานๆคล้ายน้ำแดง อืม เออประมาณนั้นแต่อันนี้ลองกินดูรู้เรื่องเลย อือหืออือหือ โอ้โหอ้อ อ๋อ เผ็ดไปถึงลำคอโอเคอันนี้ผมลองกินแบบหนึ่งอึกดูนะแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะไม่กินแบบจิบๆอ่ะ อืม อืม ได้ได้ได้อันนี้ อืม อืม ได้อันนี้ อืม ใช้ได้แต่อันนี้รสชาติจะออกจืดกว่านิดนึงนะไม่เข้มเหมือนสองอันนี้นะประมาณนั้น อืม อืมอืม ได้อยู่แต่อันนี้จะออกรสชาติคล้ายๆน้ำเขียวน้ำแดงนะฮะประมาณนั้นแต่อันนี้ล่ะโอ้ชิบหายละ พยายามกลืนลงไปหนึ่งอึกนะฮะทุกคนอู้หน้าผมแดงเลยไหมเนี่ย พยายามกินหนึ่งอึกมันเป็นหนึ่งอึกที่กินยากที่สุดตอนที่ผมเคยกินมาเลยนะ <laughs> อู้ตอนนี้แบบ คอนี่ร้อนไปทั้งคอแล้วนะฮะแล้วแบบกลิ่นพริกขึ้นจมูกเนี่ยเวลากินทุกคนแต่เจ้ากระป๋องนี้นะฮะมันท้าทายชีวิตผมมากก็คือแบบผมกินเข้าไปนี่ผมรู้สึกแบบอ้าแสบคอนะฮะแล้วแบบกลิ่นพริกขึ้นจมูกด้วยนะครับมันเป็นการมันเป็นการกินน้ำโคลา ที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะฮะเออพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับผมไม่แนะนำให้แบบซดรอบเดียวหมดกระปุกนะฮะแต่ถ้าใครทำได้นี่ก็โคตรเจ๋งนะครับผมยอมรับเลยนะฮะ <laughs> นะแต่อันนี้แค่คำเดียวนะฮะผมก็บอกเลยว่าผมยอมแล้วนะครับอะไรแบบนี้โอเคครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากทดลองให้ทุกคนดูนะฮะก็คือสีของน้ำโคลาแต่ละกระป๋องนี่เองนะครับโอเคอันดับแรกเริ่มจากน้ำโค้กไหมผมว่าสีมันแตกต่างกันนะโอเคเทน้ำโค้กลงไปก่อนนะฮะอ่าจัดไปครับเทใส่แก้วนี่แหละแบบจะได้มองเห็นกันง่ายๆเลยนะฮะอ่าต่อไปก็เป็นสีของกระป๋องนี้ครับอ่าเทลงไป นะฮะอ่าประมาณนี้ดูไกลๆอาจจะแบบสีคล้ายๆกันนะครับอ่าแล้วก็โอเคของเป๊ปซี่ครับอ่าเทลงไปหน่อย อ่าประมาณนี้นะดูซิว่าอันไหนสีจะแตกกันต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับโอเคมาเปรียบเทียบสีกันนะฮะของโค้กกับเป๊ปซี่จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไหมครับทุกคนทุกคนพอเห็นไหมเออมันจะสีจางกว่าตรงกลางนะอันตรงกลางเป็นแบบโคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกนะโอเคแบบนี้อาจจะแยกสียากไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมลองเทลงบนโต๊ะดูนะครับดูซิว่าสีจะแตกต่างกันไหมนะฮะโต๊ะเป็นสีขาวด้วยดีเลยจะได้เห็นแบบสีแบบชัดๆนะครับอ่าพอผมเทของโค้กลงไปบนพื้นแล้วนะฮะมันจะแบบออกสีแบบจางๆนะครับอ่าผมจะลองเทโคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกลงเลยแล้วกันนะฮะจัดไปครับ อ่าลองดูซิมันจะเป็นยังไงอ่านี่ครับทุกคนทุกคนเห็นความแตกต่างมันไหมครับอ่าตอนนี้ฟองหายแล้วนะฮะรู้สึกว่าของโคลาที่โอ้โหกลิ่นพริกเข้าปาก <laughs> โอ้ยถึงตรงนี้ผมยังไอเลยนะครับอ่าเนี่ยเออโคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกนะทุกคนดูดิอืมสีมันเข้มกว่ากันมากเลยนะเออลองของเป๊ปซี่ดูสิครับดูซิว่าสีจะต่างกันหรือไม่อย่างไรนะเดี๋ยวผมเทตรงนี้ดู นะครับอ่าเทดู ผมว่าสีของเป๊ปซี่ก็แบบ อืมพอๆกันกับโค้กนะฮะโอเคผมพูดได้ว่าผมเคยกินเลที่เผ็ดที่สุดในโลกเคยกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกและเคยกินโคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกผมก็ยอมรับเลยนะว่าไอ้โคลาที่เผ็ดที่สุดในโลกกระป๋องนี้เนี่ยมันไม่แพ้มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกของเขาเลยอ่ะเออนะครับผมว่าแบบมันก็พอๆกันนะเอาจริงๆอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเลของเขาน่ะผมยังไม่คิดว่ามันเผ็ดจนผมรับไม่ได้ขนาดนั้นน่ะก็คือแบบเลของเขาผมยังแบบกินได้แบบสบายๆอยู่นะเอาตรงๆเลยนะครับแต่ว่ามาม่าของเขาน่ะผมกินแบบลำบากแล้วนะเออแล้วแบบโคลาของเขาผมก็กินแบบลำบากเหมือนกันนะเอาจริงๆเออผมจะบอกแบบความรู้สึกตรงๆเลยนะฮะผมคิดว่ามันคล้ายๆกับเอาโค้กนะฮะไปแบบผสมกับพริกที่เอามาตำใส่โคกอ่ะเออตำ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 แล้วก็เทโค้กลงไปผสมกันแล้วเอามากินนะฮะผมบอกว่ามันออกรสชาติประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อึกนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าอึกนี้ <coughs> โอ้โห อึกนี้แสบไปถึงน้ำคอแน่นอนเฮ้ย